ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของ chitchakraval อย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรม chitchakraval ศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ เราก็อยากจะกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า Chitchakraval ไม่ใช่ศาสนาใหม่ Chitchakraval โดยองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตาให้เรามาเป็นพระบุตรเอกเพื่อจะมากล่าวสัจธรรมที่ท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ให้ท่านได้รู้เพราะถ้าไม่รู้กลับบ้านไม่ได้ หรือสัจธรรมที่ท่านรู้แต่ถูกคนนำทางตาบอดสื่อสอนแล้วบิดเบือนสื่อสอนแล้วเบี่ยงเบนไปจากความเป็นจริง Chitchakraval ก็จะมากล่าวให้ท่านได้ฟังนะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมความจริงของศาสนาไหนที่พระศาสดาพระองค์ใดทรงตรัสไว้แล้วคนนำทางที่ช่วยสืบทอดศาสนานั้นๆเนี่ยกล่าวผิดไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะไม่มีใครสามารถบอกมนุษย์ทั้งโลกได้ยกเว้นพระผู้เป็นเจ้ายกเว้นองค์ chitchakraval หรือกอดพระองค์จะทรงตอบได้ว่าที่ท่านเข้าใจอยู่นั้นที่ท่านเชื่อกันอยู่นั้นน่ะไหนจริงไหนเท็จไหนบิดเบือนไหนเบี่ยงเบน โอเคนะเพราะฉะนั้นเราจึงย้ำกับ พี่ๆน้องๆ ที่รักทั้งหลายว่า อย่างในสไลด์ที่เราขึ้นให้ท่านชม ทุกศาสนาเป็นสากล ทุกศาสดาเป็นหนึ่งเดียวกัน พระศาสดาแต่ละพระองค์ มาจุติยังโลกมนุษย์คนละยุคสมัยกันท่านจำไหมครับ เมื่อเกิดหรือจุติคนละยุคสมัยท่านจะแบ่งแยกว่าจะยอมรับศาสดาพระองค์นั้นปฏิเสธพระศาสดาพระองค์นี้ไม่ได้ เพราะพระศาสดาไม่ใช่ขนมพระศาสดาไม่ใช่ของที่ท่านจะมักชิ้นใดชิ้นหนึ่งแล้วเลือกแต่ชิ้นใดชิ้นนั้นไม่ใช่ พระศาสดาไม่ได้มาเสด็จมายังโลกมาเป็นพระศาสดาเพื่อให้มนุษย์เลือกพระองค์นะครับ พระองค์เป็นผู้เลือกพวกท่านพระองค์ก็เลยอาสามาเกิดเป็นมนุษย์และทำหน้าที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณท่านที่เป็นมนุษย์ไม่มีสิทธิที่จะเป็นผู้เลือก พระองค์ทรงเลือกพวกท่านพระองค์จึงมาจุติในยุคที่ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ เข้าใจนะอย่าอย่าทำผิดด้วยการไปเลือกนับถือศาสนานี้ศาสดาพระองค์นี้ก็ปฏิเสธศาสนานั้นนะปฏิเสธศาสดาพระองค์นั้นเลือกเอาหนึ่งเดียวที่เจ๋งที่สุด พระศาสดาทุกพระองค์เจ๋งทุกพระองค์อ่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ พระองค์ทรงเป็นเลิศ ด้วยกันทุกพระองค์อ่ะ เป็นสัพพัญญูด้วยกันทั้งนั้นนะครับไม่มีพระศาสดาพระองค์ใดเก่งหรือเหนือกว่าศาสดาพระองค์ใดพี่น้องครับ แต่เพียงแต่ว่าท่านมาเกิดกันคนละยุค แล้วในแต่ละยุคสมัยนั้นมนุษย์เราแต่ละคนเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยขาดสัจธรรมในเรื่องใด พระศาสดาที่ทรงมาจุติในยุคนั้นก็จะพร่ำสอนเน้นย้ำนะเพื่อจะเติมเต็มสัจธรรมแต่เรื่องเหล่านั้น นึกภาพออกใช่ไหมครับอย่างเช่นองค์เยซูคริสต์ ก็จะไม่สอนในเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้แล้วเพราะองค์เยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์หรือมาจุติเป็นพระบุตรเอกมาทีหลัง มันอะไรที่ตถาคตทรงตรัสเอาไว้ดีแล้วองค์เยซูคริสต์ก็ไม่จำเป็นต้องมากล่าวซ้ำท่านนบีก็เช่นเดียวเขาจะสอนกันคนละเรื่อง นะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสอนคนละเรื่องแล้วเรื่องที่ศาสดาพระองค์หนึ่งสอนแต่อีกพระองค์หนึ่งไม่ได้สอนเนี่ยนะแสดงว่าองค์ที่ไม่ได้สอนนะขี้เทอหรือองค์ที่ไม่ได้สอนนะคงไม่รู้ไม่ใช่หรอกครับอย่าไปคิดแบบจิตมนุษย์ครับพระองค์ทรงเป็นผู้ประเสริฐทรงเป็นผู้มีพระปรีชาญาณสูงส่งไม่มีพระองค์ใดไม่รู้ธรรมะใดหรอกครับยกเว้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนุตตรธรรมเราบอกความจริงกับท่านว่ามันเป็นความจริงที่อยู่นอกอนันตจักรวาล ในอนันตจักรวาลเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเป็นสัพพัญญูทรงรู้ทุกเรื่องที่เป็นความจริงที่อยู่ในอนันตจักรวาล ไม่ใช่ในระบบโลกนะอนันตจักรวาลก็คือกาแล็กซี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านกาแล็กซี่และยังมีหกระบบสุริยะจักรวาลนอกเหนือจากระบบโลก รวมอยู่ในนี้ พระพุทธองค์ทรงรู้หมดรู้จบแจ้งทุกอย่าง พระองค์ทรงเก่งจริงครับทรงพระปรีชาเรายอมรับครับแต่อย่าลืมนะครับ นอกเอกภพหรือนอกกะลาที่ครอบอยู่ ไม่มีมนุษย์คนใดครับที่สามารถจะล่วงรู้ความจริงนอกอนันตจักรวาลได้ ยกเว้นองค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะทราบ และถามว่าแล้วเราทราบได้ยังไง มนุษย์คนอื่นไม่ทราบแต่อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลทราบได้อย่างไร ก็พระองค์ทรงเรียกเราว่าอนุตตรธรรมาจารย์ ก็ว่าเป็นอาจารย์ที่สอนอนุตตรธรรมโดยเฉพาะ และเราจะไม่รู้ได้ยังไงครับเพราะองค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้าทรงพระเมตตาสื่อถ่ายทอดมานะหย่อนมาที่กระหม่อมเรานี่ต่อท่อลงมาในระบบจิตสู่จิตเราก็บอกอยู่นี่ไง vertical telepathy เป็นการสื่อสารในแนวดิ่งเราถึงทราบ เราเป็นมนุษย์เหมือนพวกท่านน่ะถ้าพระองค์ไม่ทรงสื่อผ่านช่องทางพิเศษมาให้เราที่เราถือติดตัวมาด้วยถือเครื่องมือชนิดนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ด้วยแล้วเราจะรู้ความจริงเหนือโลกเหนือจักรวาลได้ยังไงครับนะเราจึงเรียนท่านทั้งหลายว่า เรามาไม่ได้มาเพื่อยกเลิกคำสอนของศาสนาไหนเรามาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อยกเลิก บอกให้ท่านยกเลิกการยอมรับนับถือพระศาสดาพระองค์ใด <coughs> ท่านเข้าใจไหม เรามาเนี่ยไม่ได้มายกเลิกอะไรทั้งนั้นแต่เรามาช่วยเติมเต็มแล้วเรามาช่วยกล่าวความจริงที่ท่านต้องรู้แต่ท่านไม่รู้ เราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านสมควรที่จะรับฟังเราจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่กล่าวธรรมะที่พระศาสดาผู้ประเสริฐของท่านได้ทรงสื่อสอนไปแล้ว แต่นี่ทำไมเรามาพูดเรื่องอริยสัจสี่อีก ก็เพราะว่ามีความเข้าใจผิดมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นถามว่าถ้าไม่มีใครซึ่งเป็นผู้รู้มาบอกท่านท่านก็จะต้องหลงผิดหลงทางอยู่ตลอด นั้นเราก็เลยมาให้ทางเลือกใหม่แก่ท่านว่าจงมาตั้งใจสดับรับฟัง แล้วก็เรียนรู้กันใหม่ทำความเข้าใจกันใหม่เพื่อให้เข้าใจให้ถูกต้องนะทุกศาสนาเป็นสากลทุกศาสดาเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ ทุกศาสดา มีความสามารถในการที่จะค้นพบสัจธรรม ในระบบโลกทางกายภาพซึ่งเรียกว่าโลกิยธรรม คือสามารถค้นพบ สัจธรรมความจริงจากสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสและจิตที่เป็นอายตนะภายในรวมแล้วเป็นอายตนะทั้งหกเนี่ย ถ้าอายตนะทั้งห้าภายนอกและในอีกหนึ่งเป็นหกเนี่ยสามารถสัมผัสรู้ดูเห็นได้ ความจริงที่เรียนรู้ได้วิเคราะห์ได้แยกแยะได้นั้น เราจะเรียกว่าโลกิยธรรม คือธรรมะที่เป็นความจริงระดับโลก ศาสดาทุกพระองค์ที่เกิดจากโลกทรงเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ทุกพระองค์ครับพี่น้องครับ ธรรมะที่สูงขึ้น ไปอีกระดับหนึ่งครับนะตะกี้นี้โลกิยธรรมเนี่ยผู้ที่เข้าถึงได้เราเรียกว่าพระศาสดา พระศาสดาที่เกิดจากโลกนะครับแล้วก็ธรรมะ ที่ได้จากการนำเอาโลกิยธรรม โลกิยธรรมได้จากการวิเคราะห์ด้วยสมองซีกซ้ายนำซีกขวาพระศาสดาเข้าถึงได้และเอามาสอนมนุษย์ ทั่วๆไปนะที่ยังใช้ปัญญาแบบพระองค์เข้าถึงความจริงไม่ได้พระองค์ก็ทรงเมตตามาเปิดเผยมาเผยแพร่มาแนะนำมาสื่อสอนมาสั่งสอน ธรรมะที่เป็นสัจธรรมเหล่านี้เรียกว่าโลกิยธรรม แต่ธรรมะแค่นี้มันยังไม่พอ โลกิยธรรมเนี่ยมันเป็นความรู้ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น มันเป็นแค่องค์ความรู้เพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเช่นเช่น น้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนี่คือสัจธรรมระดับโลกิยธรรมพี่น้องครับพระศาสดาสอนได้หมดทุกพระองค์ครับไม่ว่าพระองค์ไหนก็ตามพระศาสดาที่เกิดจากโลกหรือแม้กระทั่ง นะพระศาสดาที่มาจากพระเจ้าที่เรียกว่าพระบุตรเอกหรืออย่างเราที่เรียกว่าอนุตตรธรรมาจารย์ ก็สามารถสอนโลกิยธรรมได้ โดยการใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวา พี่น้องครับ ศาสดาทุกพระองค์ยังสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เป็นสัจธรรมที่สูงกว่าโลกิยธรรมได้อีกครับเรียกว่าโลกุตตรธรรม เรียกว่าโลกุตตรธรรม ซึ่งแน่นอนครับพระศาสดาทั่วไปก็เข้าถึงได้โลกุตตรธรรมก็คือความจริง ที่เหนือกว่าความจริง ในเบื้องต้นตะกี้นี้โลกิยธรรมเป็นสัจธรรมเบื้องต้น แต่โลกุตตรธรรมเป็นสัจธรรมเบื้องเบื้องกลางหรือเบื้องสูง เบื้องต้นเบื้องกลางหรือเบื้องสูง พระศาสดาสามารถเข้าถึงได้เพราะอะไรครับ เพราะพระศาสดาทรงสามารถกดปุ่มใช้สมองซีกขวา ใช้ปัญญาญาณหรือใช้สติปัญญาของจิตวิญญาณเข้าถึงความจริงตรงนี้ได้โดยเอาโลกิยธรรมซึ่งเป็นสัจธรรมเบื้องต้น มาสังเคราะห์ด้วยสมองซีกขวานำซีกซ้าย แล้วเอาสัจธรรมที่ได้จากการสังเคราะห์เอามาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองมาเป็นบริบทในการดำเนินชีวิตของตนเอง หรือแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆซึ่งเป็นผู้ก้าวตาม นี่หมายถึงในบทบาทของพระศาสดาเราจะยกตัวอย่างให้ท่านฟัง โลกิยธรรมคือน้ำต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำต้องใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวาโดยการใช้อายตนะคือตา ในการมองและวิเคราะห์ วิเคราะห์ก็เห็นความจริงว่าเออเจอน้ำที่ไหนโดยเฉพาะน้ำตกเห็นไหมครับมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแม่น้ำเหมือนกันธารน้ำไหลเล็กหรือสายใหญ่มันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำรินน้ำเห็นไหมครับเราต้องยกกาหรือยกแก้วให้สูงไว้เอา เอาเหยือกหรือเอาช่วยแก้วที่จะรองรับน้ำจากกาหรือจากเหยือกเนี่ยนะเอาไว้ข้างล่างเทน้ำจะไหลลงไม่มีการเทแล้วน้ำไหลขึ้นข้างบน ทุกคนค้นพบได้ด้วยการสังเกตและด้วยวิธีคิดวิเคราะห์ analyze analyzation ก็แปลว่าการการวิเคราะห์ ทำให้ทำให้เราได้คำตอบว่าน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนี่คือสัจธรรมหรือความจริงระดับโลกิยธรรม พี่ๆน้องๆครับ แต่ถ้าเราจะเข้าถึงโลกุตตรธรรม เราต้องเอาสัจธรรมระดับโลกิยะเนี่ยมาสังเคราะห์ มาสังเคราะห์เช่นน้ำต้องไหลที่สูงไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ ถ้าเราสังเคราะห์ธรรมะธรรมะคือธรรมชาติที่เป็นสากลเพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตจริงเราก็จะเก็ต เราจะเกิดตัวรู้เราก็อย่างสามารถที่จะหยั่งรู้ได้ว่าหรือล่วงรู้ได้ว่าอ๋อถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเป็นผู้อาวุโสเราเป็นผู้ที่สูงส่งกว่ามีบารมีธรรมสูงกว่ามีปัญญามากกว่ามีตังมากกว่า เป็นไงฮะ เราก็จะต้องเป็นผู้ ถ่ายเทหรือถ่ายทอดสิ่งดีๆที่ตัวเรามีมากกว่าคนอื่นนะแบ่งปันให้กับผู้ที่เขามีน้อยกว่าเราหรือผู้ที่ต่ำต้อยกว่าเรา ไม่ใช่ดูถูกไม่ใช่เหยียดหยาม เป็นผู้อาวุโสต้องรู้จักอ่อนน้อมนะต้องก้มหัวให้กับผู้น้อยไม่ใช่ยืดอกและให้ผู้น้อยให้ผู้น้อย เชิดคอนะเชิดหน้าขึ้นมาหา ซึ่งมันผิดธรรมชาติ นึกภาพออกไหมครับ คนรวยต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือคนจนก็แปลว่าอยู่ที่สูงอยู่ที่สูงแปลว่ามีฐานะมากกว่า รวยกว่ามีฐานะที่มั่นคงกว่าก็ต้องช่วยผู้ที่รวยน้อยกว่าและมีความมั่นคงในชีวิตน้อยกว่านั่นเอง นี่คือสัจธรรมระดับโลกุตตรธรรมถามว่าอยู่เฉยๆเอาโลกุตตรธรรมลอยๆมาได้ไหมไม่ได้ต้องหยิบฉวยมาจากสัจธรรมระดับโลกิยธรรม น้ำ ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ เราก็สังเคราะห์ได้ ปูปูนะเราชอบยกตัวอย่างปูนะฮะนะปู เราเห็นแล้วปูมีขาหลายขา เวลาเดินไม่ตรงทางมันเอาข้างไปเวลาวิ่งมันก็วิ่งเร็วมากนะ นะใครตอนเด็กๆเคยเล่นกับปูลมหรือปูเปี้ยว เคยวิ่งไล่จับแถวหาดทรายชายทะเลเดี๋ยวนี้มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะเพราะมนุษย์จับกินหมดและระบบนิเวศวิทยาเสียหายเสื่อมโทรมนะจนทั้งปูเปี้ยวปูลมมันตายหมดแล้ว ไม่เคยไม่ค่อยมีให้เราเห็นแล้วมีน้อยมากอยู่ตามเกาะต่างๆที่ไกลจากชายฝั่งนะ พวกนี้มันมีขาเยอะมาก แล้วเอาข้างไปตัวมันเล็กกว่าเราขามันก็สั้นกว่าเรานะ เราเป็นเด็กก็จริงนะแต่ขาเรายาวกว่าไหมเราวิ่งไล่จับปูลมปูเปี้ยวเราไล่มันไม่ทันมันลงรูชุบทุกครั้ง พอเราไปถึงมันปั๊บมันชุบลงรูไปทุกครั้งมันวิ่งเร็วกว่าเรามากเลย แล้วบางทีเราวิ่งเนี่ยเรามีแค่สองขา เท้าทั้งสองข้างเรายังวิ่งไปวิ่งมาเรายังสะดุดขาตัวเองหกล้มตีลังกาปากแตกหัวโน แต่เราไม่เคยเห็นปูเปี้ยวปูลมหรือไอ้ปูที่มีขาเยอะแยะหลายขาเนี่ยมันวิ่งแล้วสะดุดขาตัวเองตีลังกาหงายท้องพลึงเรายังไม่เคยเจอ นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ สิ่งที่เราวิเคราะห์ในเบื้องต้น แต่ยังไม่ถึงสัจธรรมและระดับโลกียธรรมแต่มันเป็นความจริงที่เรามองด้วยตาเห็น เป็นความจริงที่เรามองด้วยตาเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าจะวิเคราะห์ให้เข้าถึงแก่นของโลกียธรรมเกี่ยวกับคุณปูที่วิ่งเนี่ยแล้วเราไล่ไม่ทันเนี่ย เราก็วิเคราะห์ได้ความว่าเฮ้ยมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เอาข้างไปแล้ววิ่งเร็วมากเราเป็นคนวิ่งตรงทางมีสองขามันมีขาเกะกะเยอะแยะมากมายแต่มันยังไปได้เร็วกว่าเรา เอาข้างไปเนี่ยแถไปเนี่ยได้ไปได้เร็วกว่าเรา ถ้าเราวิเคราะห์สัจธรรมที่เป็นโลกิยธรรมบทนี้ถึงจะได้แก่นของสัจธรรมที่เป็นโลกิยธรรมมาบอกว่า ถ้า เราทำอะไรเหมือนปูปูก็คือสัตว์ที่ไม่มีหัว สัตว์ที่ไม่มีหัวสัตว์ทุกชนิดมีหัวและในหัวหรือในศีรษะในกะโหลกศีรษะของสัตว์ทุกชนิดรวมทั้งมนุษย์ด้วยมันจะมีสมอง พระบิดาจะติดตั้งสมองเอาไว้ให้ สัตว์มีหัวทุกตัวทุกชนิดในหัวจะมีสมอง แต่ปูเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่มีหัวมีตาเอาไว้ข้างตัวพระบิดาเอาตาไปแปะเอาไว้ข้างตัวหัวไม่มีเอาไปแปะไว้ข้างกระดอง เพราะฉะนั้นเราจึงวิเคราะห์ตรงนี้แล้วได้ได้สัจธรรมระดับโลกิยธรรมว่า ถ้าเป็นมนุษย์ เราทำอะไรโดยไม่คิด ทำอะไรโดยไม่ใช้สมองทำอะไรโดยไม่ใช้สติปัญญาใช้แต่สติปัญญาแปลว่าใช้อารมณ์นำหน้าปัญญาเนี่ย มันจะทำให้เราทำอะไรเปิ่นๆมันจะทำให้เราทำอะไรประหลาดประหลาดมันจะทำให้เราทำอะไรพิกลพิกลมันจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรที่แตกต่างจากมนุษย์คนอื่นๆที่เขาทำกัน ก็เหมือนปูสมองไม่มีมันจึงไม่รู้ว่าเวลามันเดินไปหรือมันวิ่งไปที่มันเอาข้างไปเนี่ยมันกำลังทำผิดประหลาดกว่าสัตว์ชนิดอื่น ที่มันไม่รู้เพราะอะไรมันไม่มีสมองไม่มีสมองเป็นเพราะมันไม่มีปัญญา นี่คือนี่คือสัจธรรมระดับโลกิยธรรมพี่น้องครับใช้สมองซีกซ้ายนำขวาวิเคราะห์เอา ถ้า เราจะเอามาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตโดยใช้ครูปูเป็นครูเรา ท่านก็จะสามารถเอาสัจธรรมที่บอกว่าถ้าไม่คิดถ้าไม่ใช้ปัญญานะมันจะทำให้เราประหลาดทำอะไรเปิ่นๆได้เนี่ยเราก็เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อจะเข้าถึง โลกุตตรธรรมก็แปลว่าอะไรครับเราจะบอกตัวเราเองสร้างนิสัยใหม่ให้กับตัวเองเลยว่าถ้าเราทำอะไรโดยไม่ใช้ปัญญาทำอะไรโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบก่อนโอกาสที่เราจะทำผิดพลาดโอกาสที่เราจะทำอะไรแล้วล้มเหลวในการดำเนินชีวิตหรือในการทำงานจะมีสูงมาก เราก็ได้ให้แง่คิดกับตัวเองว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีจิตสำนึกมีสมองมีปัญญาให้ใช้เราต้องใช้ปัญญาเสมออย่าใช้แต่อารมณ์นำหน้าปัญญาเนี่ยหรือใช้แต่สัญชาตญาณถ้าเป็นมนุษย์ก็เรียกว่าใช้แต่สันดาน หรือใช้สัญชาตญาณก็ได้พูดให้เพราะๆแต่มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในจิตใจนึกจะทำอะไรก็ทำนึกจะพูดอะไรก็พูด นะโอกาสจะผิดมากกว่าถูกมันจะมีสูงมากขณะที่มนุษย์เรามีสมองมีมีปัญญามีสมองสัตว์ทุกตัวทุกชนิดยกเว้นปูนะก็มีสมอง ก็ไม่เคยมีสัตว์ชนิดไหนทำอะไรประหลาดประหลาดเปิ่นเปิ่นเหมือนปูเลยปูเป็นสัตว์พันธุ์เดียวในโลกที่มีพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตที่ผิดแผกแตกต่างจากชาวบ้านเช่นมายารูปลักษณ์ใช่ไหมกล้ามสองข้างใหญ่โตมากเวลาไปไหนนะอวดเบ่งกล้ามนะอวดทั้งที่ตัวเองนะตลกตลก สัตว์ชนิดอื่นนะกระดูกมันอยู่ข้างในกระดูกข้างในแล้วมีเนื้อมีหนังหุ้มแต่ปูเห็นไหมเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งนะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า arthropod นะฮะเป็นพวกที่เปลือกแข็งนะมีขาเป็นข้อๆเขาเรียก arthropod หรือ arthropoda พวกนี้นะนะเราก็พอเรียนมาบ้างนะเขาพอรู้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะแต่พยายามอธิบายให้ท่านฟัง แล้วก็มีกระดูกอยู่ข้างนอกมาเป็นกระดองเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ชนิดที่เรียกว่าเป็นพวก exo exo แปลว่าภายนอก skeleton แปลว่าโครงกระดูก exoskeleton แปลว่าเป็นสัตว์ชนิดที่มีโครงกระดูกอยู่ภายนอก นะเป็นสัตว์ที่ประหลาดมากนะนะปูกับหอยเนี่ยคล้ายๆกันนะครับเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะแต่ปูเนี่ยไม่ต้องอาศัยเปลือกของคนอื่นแต่หอยเนี่ยบางชนิดต้องอาศัยเปลือกของชาวบ้านเขาอยู่นะฮะนะบางทีหน้าตาเป็นปูแต่ตูดเป็นหอยนะก็เลยเป็นสัตว์ครึ่งปูครึ่งหอยไปก็ยังมีมีธรรมะให้เราเรียนรู้อีก เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกให้ท่านฟังว่า ธรรมะระดับโลกิยธรรมใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวาศึกษาเรียนรู้แล้วคิดวิเคราะห์เอาก็ได้ นะถ้าท่านคิดเป็นติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเองและสามารถคิดเป็นวิเคราะห์เป็นท่านก็เข้าถึงสัจธรรมระดับโลกิยธรรมได้แต่กี้ตัวอย่างนะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ ใช่ไหมครับอ่าใช่ไหมความร้อนเนี่ยนะมันจะ แผ่กระจายจากที่ร้อนไปหาที่ที่มันเย็นกว่าคือที่ร้อนน้อยกว่าเสมอมันจะเคลื่อนไหวอย่างนั้น นึกภาพออกไหมครับเนี่ยนี่ก็เป็นสัจธรรมระดับโลกียธรรมถ้าเราจะสังเคราะห์ให้มันเป็นอนุตตรขอโทษให้มันเป็นโลกุตตรธรรมเราต้องใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายสังเคราะห์นะนะว่าถ้าเรามีความร้อนก็มีความรักหรือมีความอบอุ่น เราจะต้องแบ่งปันผู้ที่มีความรักความร้อนเนี่ยคือความรักเป็นตัวแทนของความรักผู้ที่มีความรักต้องแบ่งปันให้กับผู้ที่มีความรักน้อยกว่า นะเห็นไหมฮะอันนี้ก็ถ้าเราไปสังเคราะห์ให้มันเป็นโลกุตตรธรรมเราก็จะสามารถเข้าถึงสัจธรรมตรงนี้ได้พี่ๆน้องๆครับนะ อนุตตรธรรม อนุตตรธรรมเนี่ยผู้ที่จะสามารถกล่าวให้ท่านฟังได้เราบอกตั้งแต่ต้นก็คือพระบุตรเอก พระบุตรเอกก็คือผู้ที่องค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้า ทรง มีพระบัญชาให้จิตวิญญาณนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาทำหน้าที่กล่าวพระโอวาทในพระนามของพระผู้เป็นเจ้า มันเราต้องไม่เราก็ไม่แปลกใจทำไมองค์เยซูคริสต์เจ้าทำไมท่านนบีมุฮัมมัดเจ้า ท่านถึงสามารถกล่าวด้วยการสื่อพระโอวาทกับพระผู้เป็นเจ้ากับอัลเลาะห์กับองค์เยโฮวา องค์อัลเลาะห์หรือองค์เยโฮวาก็ก็ไม่ต่างกันกับคำว่าองค์ chitchakraval นะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกพระนามว่าอะไรแต่ก็คือพระเจ้าพระองค์เดียวกันนะ นะพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาสื่อพระโอวาทให้พี่ๆน้องๆที่เป็นมนุษย์ฟังเพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่สามารถจะสื่อให้พวกเราฟังด้วยตัวเองได้ เพื่ออำนวยความสะดวกก็ต้องให้ลูกมาเกิดแล้วสื่อถ่ายทอดคลื่นความคิดจากพระองค์มานะมันเป็นอย่างนั้นพระองค์ได้ทรงฝากสัจธรรมหรือธรรมะเอาไว้รอบตัวลูกๆที่เป็นมนุษย์มากมายแต่มนุษย์มองไม่เป็นฟังไม่เป็นสัมผัสรู้ดูเห็นด้วยการใช้อายตนะทั้งห้าและจิตภายในไม่เป็นจึงไม่สามารถเข้าถึงสัจธรรมที่พระองค์แฝงไว้ฝากไว้กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวท่านในชีวิตประจำวันเนี่ยท่านทั้งหลายเข้าถึงไม่ได้ก็เลยต้องให้มีพระศาสดามาช่วย พระศาสดาผู้ทรงมีพระปรีชาญาณอันประเสริฐเลิศล้ำกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปจึงสามารถมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งหลายได้ นี่คือคำตอบพี่ๆน้องๆครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราทราบว่า ท่านทั้งหลายเนี่ย เข้าใจความจริงเรื่องอริยสัจสี่ ไม่ถูกต้อง เราจึงมีหน้าที่กลับมาแล้วเปิดเผยความจริงให้ท่านได้รู้ว่า สิ่งที่ถูกต้องนั้นคืออะไร อริยสัจสี่ เป็นสัจธรรมที่องค์พระศาสดา ทรงเข้าถึงได้ด้วยสมอง ซีกซ้ายนำซีกขวาเท่านั้นเองพี่น้องครับ ใช้ปัญญาเบื้องต้นพระองค์ก็เข้าถึงสัจธรรมตรงนี้แล้ว นั่นแสดงว่าสัจธรรมบทนี้มันสู้ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งต้องใช้สมองซีกขวาซีกซ้ายและสมองส่วนกลางสั่นสะเทือนร่วมกันทั้งระบบเหมือนกับที่เรากำลังสื่อกับพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ chitchakraval กล่าวพระโอวาทของพระองค์ให้ท่านทั้งหลายฟังพร้อมๆกันทั่วโลกผ่านทางสื่ออยู่ในขณะนี้ ท่านนึกภาพออกใช่ไหมครับ เหมือนกัน ไม่ต่างกัน เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงด้วยตัวเองได้นะฮะจึงต้องฟังผ่านนะมันเป็นอย่างนั้น พี่ๆน้องที่รักครับ ในการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้ของเราเนี่ย นะนอกจากมาช่วยเติมเต็ม ความจริงที่บิดเบือนเบี่ยงเบน มันทำให้ท่านทั้งหลายหลงทางแล้วเนี่ยเรายังมีหน้าที่หลายอย่างที่กลับมาช่วยพวกท่านทั้งหลาย ไหนๆก็พูดถึงพระศาสดาทั่วไปแล้วเราก็ย้ำนะว่าอย่าไปเลิกนับถือพระศาสดาที่ท่านยอมรับ และอย่าไปปฏิเสธพระศาสดาที่ท่านไม่ได้ยอมรับนับถือพระองค์อื่นกันอีกต่อไปครับ บาปครับ พระองค์ทรงประเสริฐทุกพระองค์ นะเรามาเพื่อจะบอกท่านตรงนี้และเรามาเพื่อจะเติมเต็มในสิ่งที่ท่านไม่รู้ เพราะว่าพระศาสดากล่าวต่อท่านทั้งหลายไม่ได้ ภารกิจที่สำคัญดูสไลด์นี้แล้วกันเล็กๆน้อยๆนะครับ